สอน เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเศรษฐีไม่ไว้ชีวิตไอ้แผนแน่ เอาอย่างนี้เกสรไปเฝ้าศพแม่เขาไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปตามไอ้แผนกลับมาเองไป
ผมไปช่วยพี่แผนด้วยนะ
ไอ้แผน
ไอ้แผน มึงจะหนีกูไปไหน
ปล่อยผมไปเถอะครับ
หนีกูเหรอ
ค่อยๆคุยกันก่อนนะเศรษฐี
หนีเหรอ
เศรษฐี
อย่าอยู่เลย ตาย
เศรษฐี
เฮ้ย ตาย
เจ้าหน้าที่
ตาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไปเหรอ หนีเหรอ ไอ้บิ๊กไอ้ชิบหาย
ไอ้แผน ไอ้
ไอ้ผองหนีไปก่อนเพื่อน
เฮ้ยหยุดนี่คือเจ้าหน้าที่หยุดเลยหยุดหยุดหยุด
เศรษฐี
นี่อะไรหยุด
เศรษฐีเจ้าหน้าที่มาเก็บเก็บปืนเก็บเก็บ
ตำรวจ ตำรวจมึงเก็บมึงเก็บ
ถูกไหมเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้พัน เป็นไงบ้างวะเนี่ย
เศรษฐี
ฮะ เป็นไง
ปืนลั่นตะกั่วฝังสองเม็ดเลย
ฮะ ตะกัวฝังสองเม็ด
ใช่
เฮ้ย ไอ้พัน
ครับ
กูได้ยินมันลั่นแค่นัดเดียว
อะไรกี่นัด
นัดเดียว
แป๊บหนึ่งขอเช็คก่อนนะ จริงอย่างแกว่าของข้าเอง
โอ้ย ไอ้วิตทาน
หยุดก่อนหยุดก่อนนี่คือเจ้าหน้าที่ใคร
ใครไม่รู้
จะทำอะไรตามอำเภอใจตรงนี้ไม่ได้
เฮ้ยไอ้แผนเราคนจนต้องพึ่งเจ้าหน้าที่มึงอยู่นี่เดี๋ยวกูเข้าไปแจ้งความก่อน
หยุดเลย
ได้ได้
เดี๋ยว
ท่านครับ
เฮ้ยอะไรอะไร
ไปแจ้งความเลยเพื่อน
ท่านครับคือ
อะไรเป็นใครเป็นใครมีอะไรมีอะไรก็ว่ามาไม่มีก็กลับไป
คือว่า โอ้โหไม่แกล้งแม่งและดูชิบหายเลย
อุ้ย
ไม่แจ้งอ่ะ
ไปแกล้ง
เขาสั่งมาช้าไม่แจ้งเขาอ่ะ
เออ ไอ้พันคุณคุณหน้าคุณตา
แกไปคุยสิ
มากำลังนั่งคุยกับบอลเชิญยิ้มอยู่เลยมาไม่ทัน
ธุระเยอะนัก
ธุระธุระ
ใครวะเนี่ย
แกเข้าไปคุยดิเผื่อรู้จัก
คุณคุณ
คุณคุณ
เฮ้ย
คุณคุณ
อย่าบอกนะผัวเก่าแก
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่อย่าบอกนะ
เอ๋
ออกไปยาเดชา
เอ้า
เออใช่มันเลย
เอ้ยนี่ขุนขุนอะไรขุนขุน
คุณ คุณคุณข้าเพชร
เฮ้ย
ไอ้
เพชรโอ้โห
อ้า
เพชร
โอ้
นี่เฮ้ยเจอมึงก็ดีแล้ว
เพชร เป็นยังไง
อีนั่นฝากมาทวงตังค์ให้มึงเที่ยวเกาหลีไปจ่ายอะ
เฮ้ย
เอ้ย คนละเรื่องกัน
เอ้าเหรอ
ไอ้คังไอ้ไอ้ไอ้หืมไอ้
เฮ้ยกูจำได้ตอนนั้นมึงเที่ยวกูไงเฮ้ยเฮ้ยเจอมึงก็ดีแล้ว
เออ กูกูเที่ยวผู้หญิงไงมึงไปเที่ยวผู้ชายอะ
นี่นี่นี่เจอมึงก็ดีแล้วหวานปากที
ทำไม เข้าเรื่องเลยเหรอ
เข้าเรื่องทีนะนี่
เออ
กูเจอมึงก็ดีแล้วนะ
ทำไม
ไอ้หนุ่มสองคนเนี่ย
ไอ้สองคนนี้
เออแม่มันเป็นหนี้กูทั้งหมดทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยหกช่างอยู่ไปอยู่มาแม่มันตายนะทีนี้ฉันก็เอาบุญว่าไอ้หนูมาชดใช้หนี้มึงนะที่แม่มึงเป็นไว้โดยการที่มาเป็นทาสหรือเป็นคนใช้ที่บ้านฉันหนี้สินมันจะได้หมดกันไปแต่อยู่ไปอยู่มาไม่นานนี่เป็นไหนเป็นไหน
เออ เออ อืม เออ เป็นไง
ให้คนชุดน้ำเงินนี้มายกเข้าบ้านฉัน
เฮ้ย
ฉันนี่ตามจับตัวมาถึงที่นี่ได้เจอท่านก็ดีวันช่วยทีเธอ
อ๋อที่ขับไล่กันมาคือจับมันมายกเขาบ้านท่าน
เออ
เดี๋ยวจัดการให้
ขอบใจนะขอบใจ
รอสักครู่
เออ
เฮ้ย ไอ้แผน เศรษฐีใส่ร้ายเราหาว่าเราเป็นโจรขึ้นบนบ้าน มึงอยู่นี่เดี๋ยวกูเข้าไปปฏิเสธเอง
ไปเข้าไปปฏิเสธเลยเพื่อน
ท่านครับ
ยังไง
เศรษฐีใส่ร้ายผม
เขาใส่ร้ายอะไรอ่ะ
หาว่าผมเป็นโจรขึ้นบนบ้าน
หาว่าโจรปล้นบ้านเขา
เศรษฐี
ขอบคุณครับ
ผมขอปฏิเสธ
ขอปฏิเสธ
ครับ
ปฏิเสธว่า
เป็นความจริงทั้งหมดครับ
เอ้า
อ้าวถ้าอย่างนั้นมึงเข้าคุก
ไว้อะไรอ่ะ
อืม
ก็มึงปฏิเสธว่าอะไรอ่ะ
ก็ปฏิเสธไง
เขาหาว่ามึงไปขึ้นบ้านเขา
ใช่
ยกเขาบ้านเขามึงปฏิเสธ
ใช่ ผมปฏิเสธ
ปฏิเสธว่า
ขอบคุณครับ
เป็นความจริงทั้งหมด
ขอบคุณบ้านพี่หมีครับ
เอ้า
อ่ะไปเข้าคุก
เนี่ยรับเงินใต้โต๊ะอย่างเงี้ย
ปะโถพูดไม่รู้เรื่องไอ้ผง
เจ้าหน้าที่แบบนี้
เดี๋ยวพูดเอง
เอาเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีหนูยังไง
เจ้าหน้าที่พอดีว่าเอ่อความจริงทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ครับ
ไปเป็นขโมยขโจรหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่
แม่ผมนะเป็นหนี้ท่านเศรษฐีรวมทั้งต้นทั้งดอกหกช่าง
หกช่าง
แล้ววันนี้ท่านเศรษฐีเขามาทวงหนี้แม่ผมแต่ว่าแม่ผมน่ะแกเสียพอดีผมก็เลยบอกกับท่านเศรษฐีไปตามตรงว่าเงินทำศพแม่ผมเนี่ยผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมจะหาจากที่ไหนได้
เออ อืม โอ
ในส่วนของห้นี้ของท่านเศรษฐีผมแผนจะขอผลัดไปอีกสักเจ็ดวันผมน่าจะรีบไปหางานทำและก็จะรวบรวมเงินเอามาคืนท่านเศรษฐีทั้งหมดเลยครับ
ชื่อแผน
ใช่ครับ
มึงชื่ออะไร
ชื่อผงครับ
แม่ตายเป็นหนี้เศรษฐีเขา
มันเป็น เป็นเรื่องจริงอย่างที่มันเล่ามาทั้งหมดเลยครับ
เออ
ไม่งั้นผมไม่กล้าปฏิเสธหรอกครับ
ไม่ต้องพูดไปไปยืนตรง
มึงน่ะจะพาเพื่อนติดคุกไปด้วย
มาบุญครอง ไปอยู่ตรงป้าย แอล อี ดี มาบุญครองไปปะ
เออกูเห็นป้ายมึงแวบๆไปทำยังไงถึงไปอยู่ข้างบนได้วะน่ะ
ฮะ
ไปทำยังไงถึงอยู่ข้างบนได้
จ่ายตังค์สิ
<laughs> เป็นความจริงนะไม่ได้ไปยกเขาบ้านเศรษฐีเขามานะ
เออไม่ใช่ครับ
อย่าโกหกนะ
ไม่โกหกครับ
เออถ้าเป็นแบบนี้ลุงสงสารถูกชะตาเดี๋ยวจะช่วยเหลือเอางี้เป็นหนี้หกช่าง
พูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
แม่ตายด้วยมีเงินทำศพ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรื่องหนี้ของเศรษฐีเดี๋ยวลุงใช้ให้
เฮ้ย
เออถูกชะตา
แต่ว่าหกช่างเลยนะครับมันเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ
เอ้ยหก ทิปทิปสำหรับหกช่าง
ท่านจ่าย จ่ายให้
มีมั่งหกช่างเดี๋ยวจ่ายให้
โอ้โหขอบคุณครับ